หลังจากพวกลุงว่างงานกันแล้วนะครับผมตอนนี้ลุงว่างงาน
แต่มาตกงานอยู่เนี่ย
อย่าเรียกว่าตกงานดิให้เกียรติกันบ้างว่างงานตกงานมาดูแรงไป
อ๋อว่างงานโอเค
ก็เรียกว่างงาน
เห็นบอกว่าโอ้โหมีผลงานเพลงจะนำมานำเสนอใช่ไหม
ว่างงานทุกวันนี้ทำอะไรอยู่ทำอะไรนะว่างงานทำอะไรดูอะไรนะ ดู เหนื่อย
จะหลับอย่างเดียวไม่ก็
ดูอะไร
ดูติ๊งตองทั้งวัน
TikTok
เขาเรียก
อ๋อ TikTok
เพลงอะไรดังใน TikTok มีไหม
เดี๋ยวจะร้องให้ฟัง
จัดสักหนึ่งเพลงยืน
นี่
หน่อยยืน
ยืนไหวไหมไหวไหม
ไหว
พี่ชูประคองเลยดิ
จัดสักหนึ่งเพลงนะเอาเพลงที่ดังใน TikTok ตอนนี้เลยนะ
เอานะ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับคนจนมีสิทธิ์ไหมครับมีงานให้ทำไหมครับมีงานให้ทำไหมครับปริญญาไม่มีมีแต่หวีนะครับมีแต่หวีนะครับมีแต่หวีนะ
เราคงจะวะ
โอ้ยพอแล้ว
ครับ
ฟังม้วนไหนมา
เป็นไงอันนี้แค่ร้องนะอยากดูลุงเขาเต้นไหม
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยว
เต้นได้ด้วย
ชูวิทย์กลับมา
อันนี้ไม่ใช่ชูวิทย์
จะอะไร
อะไร
อันนี้ชูวับ
ชูวับ ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
บินไปอัดกัญชาต่างประเทศเลย
บินไปอัดกัญชานี่กลับมาดีขึ้นแล้ว
ที่ไทยอัดไม่ได้
อัดไม่ได้ต้านเขาไว้เยอะ
ต้านเขาไม่เยอะ
แอนตี้กัญชาต้องแอบไปดูดลอนดอน
แอบ
คนที่อะไรแอบไปดูกัญชาลอนดอน
ที่เมืองไทยดูดไม่ได้นะ
ไม่ได้
ลุงตู่
ต้านเขาแล้วเขาเสือกได้เป็นรัฐบาลด้วย
เดี๋ยวให้น้องเขาลองมั่ง
ร้องแล้วใครจะเต้น
นี่
มีโยนด้วย
เดี๋ยวพี่เต้นเองก็ได้
นี่เขารักกันใครบอกว่าเขาไม่รักกัน
ลุงชู
รักกัน
ลุงชูเต้นฝั่งนี้ เต้นฝั่งนี้ลุงป้อมเต้นฝั่งนี้ ลุงตู่ร้องสักเพลงนะ
กูจะล้มไงวะ
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ประคองเราเลย
เอามา
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกริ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 กแควกอยากเป็นเจ้าของถ้าได้มาเลี้ยง
ฟังเสียงนี่นะใจคอเฮ้ยจ้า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 
เฮ้ย
ลุงป้อม ลุงป้อมเป็น heat stroke เหรอ
เนี่ย
ไม่กูเต้นเหรอ
ก็สภาพอย่างนี้ก็อยากเป็นนายกเห็นไหม
แต่ไหวใจไหวใช่ไหมใช้ใจอะไรนะ
ใช้ ใจบันดาลแรง
นี่ใช้ใจบันดาล
ใช้ใจบันดาลแรง
บันดาลแรงตัวเอง
ไม่ใช่ใช้แรงบันดาล
ไม่ใช่แรงบันดาลใจ
ใช้ใจบันดาล
ขอคำนี้หน่อยคำนึงผมก็ชอบพี่น้องเอ้ย
ได้หาเสียงหน่อยหาเสียงกับพี่น้องชาว TikTok หน่อยฟัง
เริ่มเฮ้ยเกินนะ
ไม่ต้องนัด
เขารู้หมดเลย
เอาเขารู้มาแล้วเหรอ
เอ้าพี่น้องเอ้ยหาเสียงหน่อย
พี่น้องเอ้ย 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 ผมพร้อมแล้วครับ
นี่เขากินลุงป้อมเข้าไปแล้ว
เหมือนละ
เหมือน
แรกๆมาไม่เท่าไหร่หลังๆเริ่มเหมือน
เสียงนกกรง
หัวจุกมัน
ริกได้ยินเพลงนี้ไหม
เขา
ไม่ได้เขาบ้าจริงเขาบ้าจริง
แต่ผมไม่อยากเชื่อนะ คือรอดมาได้ไงเนี่ยแก๊งเนี้ย
จริงๆมีแต่คนถาม9 ปีมึงรอดกันมาได้ยังไง จริงๆนะ
จริง
ลุงตู่เนี่ยเล่นมา7 ปีแล้วนะลุง 7-8 ปี ส่งคนไปขออนุญาตท่านนายกประยุทธ์แล้วนะครับ
จริงเหรอ
ไม่สบายใจจริงๆนะ
โอ้โหท่านอนุญาต
คนไปขออนุญาตจะไม่กลับเลย
นี่ก็เล่นไปด้วยเสียวไปด้วยใช่ไหม
นี่จะขออนุญาตท่านชาดาไม่รู้จะได้ป่ะไม่รู้
ได้ตัวยังหาตัวได้ยังได้แล้วใช่ไหม
ได้ชาดาแล้วใช่ไหมได้แล้ว
เดี๋ยวจะขออนุญาตเดี๋ยวจะไปขออนุญาตท่านชาดาอยู่
ชีวิตเขามีเวลาอีก6
ครับ6 เดือน
แล้วลุงอะ
มีผลงานเพลงไหม
ลุงอะ
ยังอีกยาว
นี่
ยังเป็นประธานนะ
เป็นประธานอยู่
ประธานยุทธศาสตร์ชาติ
ประธานกฐินพระป่านี่แหละ
แต่กูก็ยังคอยอีกยาว
ยังรออีกเหรอเนี่ย
รอ
ยังรออยู่
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ต้องมีสัก
วันต้องมีสักวัน
หาเสียงหน่อยพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
อย่าลืมมาที่นี่นะ
อย่าลืมมานะ
ที่ไหน
S N
แอด
S
นี่พูดเกือบโดนแล้ว
เกือบโดน
Art and Lighting
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่รามคำแหง100เป็นสวนที่งามที่สุดในกทม
สาบาน
มีทั้งแคมปิ้ง มีทั้งโอ้โหมาดูเองดีกว่าสภาพนี่เอาดูรอบๆนะตอนนี้ว่าเป็นยังไง
ชวนพี่น้องมาแล้วพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
มาจริง
มาเที่ยวกันเด้อ
ฝากทีมงานเหยินหน่อยบอกเขายังรับงานอยู่นะบอกเหยินเหยินยังรับงาน
เดี๋ยวยังรับงานอยู่นะจ๊ะ
ยังรับอยู่นะ
ยังรับ
มาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม
ลุงตู่ติด TikTok
กูบอกยังเต้น
Ambulance standby รออยู่
ขยันเต้นซะด้วยนะ
TikTok
ยังรับงานอยู่ใช่ไหมครับ
รับเหมือนเดิมลุงตู่ไม่ได้เป็นนายกก็ยังรับนะแกก็ยังเล่นเป็นลุงตู่เหมือนเดิมคนไม่ลืมลุงหรอกคิดถึงไหม
คิดถึงดิ
เห็นว่ามีแต่คนคิดถึง
มีแต่คนคิดถึง
คิดถึง
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
ฮะ
จะรีบไปไหนกันเนี่ย
รีบไปไหน
รีบไปงานไหนต่อไหมเนี่ย
ผมจะไปงานกำนันนกที่กำแพงแสนต่อ
ไปแล้ว
ไปคนเดียวไอ้